Meta ไม่ปล่อยให้ตัวเองตกขบวน ล่าสุดเปิดตัว Meta AI แชทบอทอัจฉริยะและปัญญาประดิษฐ์ตัวใหม่ ให้ผู้ใช้ใช้ฟรีบนทุกแพลตฟอร์มของ Meta Meta ประกาศเปิดตัว Meta AI ผู้ช่วยปัญญาประดิษฐ์สำหรับใช้ฟรี บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของตัวเอง ทั้ง WhatsApp Instagram Facebook และ Messenger เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา นับเป็นการผลักดันวาระ AI ครั้งใหญ่ที่สุดของบริษัท โดย Meta AI จะสามารถตอบคำถาม สร้างภาพเคลื่อนไหว สร้างรูปภาพความละเอียดสูงแบบเรียลไทม์ได้ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก CEO และเป็นผู้ก่อตั้ง Meta กล่าวในคลิปวิดีโอเมื่อวานนี้ว่า Meta AI สร้างขึ้นจากโมเดลภาษาขนาดใหญ่ ที่มีชื่อว่า Meta Llama 3 ซึ่งจะทำให้ Meta ขยับขึ้นมากลายเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองของ ChatGPT แห่งค่าย OpenAI และ Gemini ของ Google แต่ขณะเดียวกัน Meta เองก็ยังต้องร่วมมือกับทั้ง Google และ Microsoft เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการตอบคำถามบนแชทบอทของตัวเองเช่นกัน
All right, big day here. We are releasing the new version of Meta AI, our assistant that you can ask any question across our apps and glasses. And our goal is to build the world's leading AI and make it available to everyone. Now, today we are upgrading Meta AI with Llama, our new state-of-the-art AI model that we're open sourcing. And I'm going to go deeper on Llama 3 in just a minute, but the bottom line is that we believe that Meta AI is now the most intelligent AI assistant that you can freely use.
หลังการเปิดตัว Meta AI หุ้นของ Meta ปิดตลาดปรับตัวขึ้นทันที 1% เมื่อวานนี้ Meta วางแผนจะใส่ผู้ช่วย AI ไว้ในกล่องค้นหาที่จะอยู่ด้านบนของแอปพลิเคชัน ทั้ง WhatsApp Instagram Facebook และ Messenger เพื่อให้ผู้ใช้สามารถถามคำถามผ่านผู้ช่วยใหม่ได้อย่างง่ายดาย ตัวอย่างเช่น ผู้ใช้งานสามารถขอข้อมูลร้านอาหารแนะนำ ตลอดจนการวางแผนวันหยุด หรือหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการตกแต่งห้องพัก หรือที่อยู่อาศัยจากผู้ช่วย AI ได้ Meta AI ยังให้บริการบนเว็บไซต์ ชื่อ meta.ai ได้เช่นกัน ไม่ว่าผู้ใช้จะต้องการขอความช่วยเหลือในการแก้โจทย์เลขยากๆ ไปจนถึงการเขียนอีเมลธุรกิจระดับมืออาชีพ และยังสามารถบันทึกการสนทนากับ AI ไว้สำหรับการสืบค้นย้อนหลังได้ด้วยเช่นกัน ด้านฟีเจอร์สร้างสรรค์ภาพด้วย AI เบื้องต้น Meta จะเปิดให้ใช้งานระบบทดลอง หรือเบต้าบน WhatsApp และเว็บไซต์ก่อน โดยผู้ใช้จะเห็นรูปภาพที่สร้างจาก AI ปรากฏขึ้นเมื่อเริ่มพิมพ์ข้อความ ขณะที่ Meta AI จะทำหน้าที่แนะนำคำสั่งหรือ prompts เพื่อใช้ในการเปลี่ยนและปรับแต่งรูปภาพนั้น ซึ่งสามารถนำไปสร้างสรรค์ต่อเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันหรือทำเป็นสกุล GIF เพื่อให้ผู้ใช้นำไปแชร์ต่อได้ ทั้งนี้ Meta เคยเกริ่นถึง Meta AI ในเวอร์ชันทดลองครั้งแรก ระหว่างเปิดงาน Meta Connect เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ปัจจุบันระบบผู้ช่วยอัจฉริยะนี้จะเปิดให้ใช้งานก่อนในภาคภาษาอังกฤษในกว่า 10 ประเทศ ได้แก่สหรัฐ แคนาดา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย เป็นต้น และเตรียมจะขยายพื้นที่บริการต่อไป